อ๋อก็ไม่ได้ไปแล้ว <laughs> ไม่ได้ไปต่อ เอาไปเลย เอาไปเลย ก็ไอโฟนตกด้วยป่ะนะ เรือจอดก็เดินไป
ต่อมันจะโกง
เดี๋ยวหนูไปตกกับปู่นะลูก
เมาปะลูก เมาปะ
ข้างหลัง
ไม่เมาเนาะ
โลก เดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยว
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวตกปลา
ป๋ากับลุง <laughs> เดี๋ยวป๋ากับลุงคอข้างหน้า
เดี๋ยวนั่งตกปลากับลุงไตตรงนี้แหละ เนาะเดี๋ยววันนี้ตกปลากับลุงไตตรงนี้แหละ เดี๋ยวจะได้มาขับเรือด้วย
ขับเรือเลย
โอเคเปล่า ขับเรือมาขับเรือก่อนแล้ว
ไม่ได้ยิน
มานี่มาแล้วมานั่งขับเรือแป๊บหนึ่ง
สองนิ้ว
นั่งไปนั่งกัน
มานี่
ถ่ายโทรทัศน์เอาที่บ้านได้ดูเออ
ไป
เร็วๆมานี่เร็วๆมานี่มานี่เร็ว
นี่
มานี่มานั่งนี่
โอ้ย
มาเร็วเข้ามานี่เร็วมานี่
นั่งนั่งในก็ได้ไหม
เข้ามาลูก
มาหาไตนี่เร็ว
มาเร็วๆ เข้ามาเข้ามา
เอาไป
มาเร็วๆ
ขับเรือ
ไปไปอ่านั่งลงลูกนั่งลง อ่ามองไปข้างหน้านู่น เอออ่ามือจับ เออโน่นแจ๋วเออนี่ หนูเคยขับรถป่ะ ฮะ เออ เออเราอยากให้ไปไหนแล้วก็มองข้างหน้าอ่า เออบรรยากาศนี่ อันนี้จอลูกอันนี้จอเออ ไปไปไป นี่บรรยากาศมองไปข้างหน้าแจ๋ว เออ เราเราอยากให้มันไปทางไหนนู่นเราไปตรงโน้น ไปตรงตรงที่เรือเยอะๆนู่นเห็นปะ เห็นปะ เออเราก็เลี้ยวค่อยๆเลี้ยวไปอ่าอ่าหมุนได้พวงมาลัยหมุนได้ลูก พวงมาลัยหมุนได้แต่กดลงไปเรือเรามันยังไม่เลี้ยวเลี้ยวไปอีกเออ
มา
เออนั่นแหละนั่นแหละ
มาไปข้างในหน่อย หรือนี่นี่
เออ เออขับไปเรื่อยๆเออนั่นแหละนั่นแหละ เออ อ่า เป็นไง ฮะ ตื่นเต้นดีไหม <laughs> เฮ้ยไม่เท่เลยต้องใส่หมวกอย่างนี้เออ เดี๋ยว เออนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละอย่ามาบังนี่อย่ามาบังเดี๋ยวกัปตันมองไม่เห็นทาง มามาบังทางเดี๋ยวกัปตันมองไม่เห็นทางเนี่ย <laughs> แจ๋วลูกแจ๋วแจ๋วเออ ฝึกไว้ฝึกไว้ฝึกไว้ เออฝึกไว้ลูกฝึกไว้ นั่นแหละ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  แจ๋ว เลี้ยวไปอีกลูกเลี้ยวไปอีกอ่าเลี้ยวไปเรือเพราะว่าเรือเรายังไม่หันเลี้ยวไปอีกอ่ามือเราก็จับขึ้นมาข้างบนไล่ขึ้นมาข้างบนเออกดลงไปอีกไม่ใช่ เราต้องให้เรือไปทางโน้นใช่ปะเราก็ต้องหมุนเรือมาเออหมุนไปอ้าวมือก็เลื่อนมาอีกเออ เออนู่นมองข้างหน้านู่น อ้าวเราอยากให้เรือไปทางไหนอ้าวมันไปแล้วเราก็กลับ อ่าไม่ต้องหมุนบ่อยเออพอมันตรงแล้วเราก็ได้ที่โอเค นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละแจ๋วมาก อ่า เอาเอาอย่าเพิ่งเลี้ยวไปพยายามเกาะเรือให้ตรงๆไว้ลูก อ่า เดี๋ยวเวลาเหมือนกับเราขับรถแหละเดี๋ยวพอเราเลี้ยวไปมันก็ไปชนคนอื่นเขาอ่าเลี้ยวไปอีกลงไปอีกอ่ากดลงไปอีกนู่นมองข้างหน้านู่นพวงมาลัยไม่ต้องจับ ฮะพวงมาลัยไม่ต้องดูเราใช้ความสัมผัสเรา อ่าอ่าตั้งลำตั้งลำตั้งลำแบบไหนเออนั่นแหละนั่นแหละแล้วก็มาจับข้างบนนี่เออน่ะเลี้ยงเรือไว้ ให้มันไปตรงๆ โอเคลูก แจ๋วแจ๋ว อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ เป็นไง ฮะ ตื่นเต้นไหม <laughs> สนุกป่ะ <laughs> มองข้างหน้ามองข้างหน้าลูก เออ แจ๋ว เออ ฝึกไว้ฝึกไว้ เออ เรียนรู้ไว้ลูกนะ ว่าวิธี การขับเรือมัน